แม่เอ้ย เลิกเกี่ยวเพราะว่ามาเลยสะพน
มื้อใดก็มื้อนั้น
พี่น้อง ฝนมาหามข้าวซุเพิ่นแหละ โอ้ย บ่ทันแล้วจ้า
บอกสิเข้าว่ายันพ้นแล้วมันทันวิทย์โตผู้ว่าญาตินี่มา
แสดแสดแล้วสิเขาสิบ่ได้ เขาสิบ่ฮื้อบ่ เป็นจังใดอ่ะ พี่น้อง มันคือตก ตกใส่
เสี่ยวอำมาลา เขาไม่เสี่ยวอำมาลา ตาย มาดิเขาไม่เสี่ยวอำมาลา
จะป่วยไหม จะป่วย
หมายความว่าได้ข้าวข่อยก็มีบ่ เจ้าคือเป็นห่วงแต่แม่เสี่ยวอำมาลาแท้ ฮะ เออ หายใจออกกับแม่เสี่ยวอำมาลา จำพอจังบ่ม่วนคิดฮอดแม่เสี่ยวอำมาลาบ่ เออ เนาะอาจ บัดมาเกี่ยวข้าวข่อยเลยทำเมื่อท่าเมื่อยม้อยบ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย อย่าฟ้าวมาเด้อฝนเอ้ย หมายความว่าได้บักข้าวข่อยกะเกี่ยวปัจจุ
ข้าวข่อยหากะเกี่ยวพี่น้อง สิว่าหาตกห้ามเด้อได้ ถ้ามีเบอร์เทวดาส่งมา
พุ้น ไปหาพุ้นบ้านยุงพ่อใหญ่นั่นแหละ พ่อใหญ่เทวดา นางตุ้ย นางตุ้ยลุกทางง่ายพี่น้อง ว่าได้ยินเสียงแสดๆนอนอยู่กะ <laughs> โอ้ อันบ่แฮงดอกเนาะพี่น้อง อันนี้มันฝนคัด ฝนคัดลมนี่แหละ มันสิหนาว มันก็เลยตกหน่อยๆ มันบ่ตกแฮงดอก มื้อนี้กะถืกมื้อนะ อำมาลาเกี่ยวอะไรได้พี่น้องเอ้ย แบบว่าอันยามเกี่ยวข้าวหมู่เลยลม ลม แล้วก็เอิ้นหาแต่ฝนบาดเขา
ที่ทำอะไรแหละ ย่างป้าเจ้าเกี่ยวเข้ามาโพสต์สิมามื้ออื่น
น่ะเนาะ มันก็เปาะแจะอะไรได้กลมอุตุนั่นก็ได้
คือข้าวบ่ทันได้แล้ว สิมาหาตกซะเด้อ
อ่ะ อย่าตกใจไป มันบ่แฮงดอก มันบ่แฮงดอกเนาะพี่น้องเอ้ย
50 กว่าไฮ่
เอาใจซอยนะคะ
อุ้ยหนาวดิ
<laughs> เดี๋ยวจักหน่อยเฮากะลงละพี่น้อง เดี๋ยวจังลงนะคะ
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวจักหน่อยจังลง
สิห้องเด้อค่ะ ข้าวสุกก็ว่าบ่สุกก็ว่าหมู่ว่าพ้นเลยจะบ่เกี่ยวบัดหมู่บัดตัวมาเกี่ยวพ้นลงมาใส่ข้าวดอก
มันบ่แห้งดอกอีน้อย เอามันจังได้น้ำหนัก เดี๋ยวจักหน่อยจักลงพี่น้อง
แล้วฝนแล้ว
มือนางแล้วนะ อำมาลานะพี่น้องเอ้ย เบิ่งในนี้
เป็นแม่นเรากะของนางบ่
บ่ อันนี้นะข้าวสวรรค์ กะห้ำคือเก่าแหละ
มีเรื่องมีเพชรนะ
พี่น้องเอ้ย หน้าไฮลงเจตุ้ยๆนี่ดำตำลังหมู่ งามงามมึงเนี่ยพ่อ ท้องฟ้าก็มืดก็มัว แต่ก็บ่ได้หวั่นเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย ผู้ทางผู้เขาเจ้าก็เกี่ยว ผู้เขาเจ้าจ้างเนี่ยนะ เจ้าก็จ้างนะคะนะ 3 โมงแล้วจ้า แต่ยังบ่ทันได้ลงกินตำมาม่าอีกก่อน ฝนตกก็เกี่ยวจ้า ตุ้ยๆ ว่าไม่หวั่นค่ะ ฟ้าเอ้ยฟ้า ฟ้าฮ้องท่วม ท่วมบ่ท่วมก็อย่าแม่มัน ย่อง ผมมื้อนี้เพิ่นทั้งตัดนำ มาท่งใหม่อีกเลยเด้อพี่น้องเอ้ย มาท่งใหม่อีกเลยเด้อ เจ้ศรีคนโก้เฮ็ดนาหลายท่ง ตำมาม่าสู่เพิ่นกินกับฟงอาญะอยู่ ใส่ละสองเด็กน้อยนะ ละมอนว่าซะ กิน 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 กินแล้วค่อยลง กินแล้วค่อยลง สวัสดีครับ สวัสดีนะลงขี้ให้ เอากิน กิน กิน กินได้เองนะ ยังอิ่ม
จ้า มาเด้อ มาเด้อ ยังมอฮอดไฮ่ฮอดนาเด้อ
<laughs> ตำมาม่ากับพงอาญะอยู่ บ่มีน้ำ บ่ได้โซะ ใส่แหละ
กินไว้แล้วมีเพชร
ผู้นอนน่ะไม่กินบ่ ต้มยาดีมดลูกอยู่
เอ้ย ต้มยาดีบ่
เออ ละหมอน
กินโลด
จักนัวจักหยัง
ยาดีมดลูกก็ว่าจะกินห้องแทบคักๆ อีเพชร
เจ้าบ่กินบ่
เส้น
เจ้าบ่กิน
ขายจะกระตุกน้ำมันมาเฮ้อ เอาบาดเดียวเป็นตุ้ย
<laughs> ตัวแถมน่ะบ่ ตัวแถมมาใส่
กระตุกน้ำ
ใส่น้ำมัน ใส่ขวดน้ำมัน โอ้ย
จะมาแสบอีแล้วว่าก็อาจว่าอย่าทิ่มนะ ค่อยแสบอยู่อาจว่า โอ้ย จังได๋จะกระต่ายบ่ได้กินดอกว่า
เกี่ยวข้าวพังฝนพี่น้องเอ้ย
บ่าวอาจนะหยุด บ่าวอาจว่าหยุดซะก่อน อาจว่า
หยุดซะก่อนค่อยนี่
ฮ้องตายไวๆ ฝนมา <laughs> ฮ้องตายกวาก
ๆ แต่ยามดำนาไปอยู่ตายยังจะบ่ตก
ถ่าอยู่บ่ ถ่าแล้วถ่าอีก
เจ้าผู้ใกล้ฮอกับเจ้าก็อันนะกว่า เจ้าก็
ไอ้เราบ่กินบ่ ตำมาม่านะ
ฝนตกเจ้าผู้อยู่ใกล้ฮอเจ้าก็ไก่
เอากิน กิน สิปิดกล้องแล้วนี่ยันอาย
เอาไก่แจ้เข้าไปให้ในฮอกินก็เจ้าก็
คันบ่กล้ากินได้ คันเปิดกล้องแล้วเพิ่นอายได้
บ่อายแล้ว
แม่นว่าไอ้นาลง อายก่อน อายกล้อง
จับ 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 พุ่นอีตา พุ่นนั่นน้ำนั่น
เที่ยงเหมือน
อันนี้ตูถือลงไปอันเรื่องมัดข้าวนี่
สะออนกับ
สุกแซนเนี่ยเนาะ สุกแซนเนี่ยมันคุกกี้ คุกกี้มันอ่อนเนาะ
สะออนกับแตบหั่นนะ
นี่เด้นี่
หนังจระเข้สิว่า กระแตบสิพายลงเกี่ยวข้าวหั่นนะ ธรรมดา
แล้วเสื้อแขนยาวน่ะบ่ใส่
ไปบ่ต้องใส่ดอก มันบ่แดด ไปย่าง ไปย่าง ย่างสวยๆ ย่างสวยๆ เอาสิไปใส่อีกล่ะ
มาจ้าพี่น้อง นาหลายท่ง แล่นท่งนั่นท่งนี่ มาฮอดนาท่งบ้านนาหว้าอีกแล้วจ้า ไปมา มา มาเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าว เอา สวัสดีครับหรือยัง เอา เอา
เอา เอา เอา เบิ่ง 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 เบิ่ง
พ่อใหญ่หนวก ไอ้เจ้าละเนาะ
ข้าวตุ้ยๆ ก็งามงามเด้อพี่น้อง
วันนี้ให้นางเป็นมือ
งามอีหลี
นักจะได้พักผ่อนไปในตัว แต่ไม่หยุดถ่ายคลิปนะคะ หยุดทำงานเฉยๆ นะคะ แต่ไม่ให้หยุดถ่ายคลิปนะคะพี่น้อง
ถุงมือก็ไม่ได้ แขนก็สั้นนะ
มันคือดอกเหล้ากระดอกเฮ้ยนี่นะ
อ้าว ว่าปีนี้นะเฮ้ย
ข่อยเป็นไข้ได้อพี่น้อง เป็นไข้ปวดหัวอยู่
แม่นคืบนั้นไม่ได้ดอกเหล้าเอาไปมาย่างจะเกี่ยว
เมื่อย เมื่อย
เป็นดอกเหล้าอะไร
ดอกเหล้าได้หรอ
เกี่ยวข้าวนาเตยเตย แม่เสี่ยว
เกี่ยวข้าวยันหนาว
สุดเกี่ยวข้าวพี่น้อง แต่มื้อนี้อากาศดีดี นาตุ้ยๆ ฮะ บ่ได้แดด บ่ได้อีหยัง หนาวหนาวพี่น้อง เกี่ยวข้าวก็ม่วน แต่ว่าเดี๋ยวนี้
นี่เธอ
บ่ได้ฮ้อน บ่ได้แดด
มันพอดีเกี่ยวหมดแล้ว
เออ ได้แล้ว
มันซ่าเองนะ นั่นซ้ำมันในหาใหญ่
เออ พี่เคยล้อมแล้วก็ว่าเกี่ยวซ้ำได้
เนี่ยพี่น้องที่เพิ่นเกี่ยวรอบเช้า
แต่ผู้เกี่ยวผู้ชายเนี่ยแต่มันจะดอกหมากมันจะมาขาวอยู่
ส่วนอาจก็หยุดเกี่ยวเด้อพี่น้อง เฮาก็ว่ากำลังสิไปซอยเพิ่นนั่นแหละมื้อเช้านี่ แต่เพิ่นหยุดเกี่ยวเพราะฝนมันตก เพิ่นก็บ่กล้าเกี่ยว เพิ่นย้านข้าวเพิ่นนอนน้ำ เพิ่นย้านมัดข้าวเพิ่นแช่น้ำพี่น้อง เมื่อกี้นี่ก็ฝนเทลงมา แต่ก็บ่แฮงปานใด ตอนแรกก็ว่าสิบ่ได้เกี่ยวคือกันนะแม่เสี่ยวตุ้ยนี่พี่น้องเอ้ย แต่ก็ฝนมันหยุด ฝนมันบ่แฮง เกี่ยวคือเก่าเนาะ เกี่ยวนี่แหละรอบแลง รอบแลงแล้วก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเกี่ยวไปเลยโลด มันจะได้บ่ต้องฮ้อนเนาะพี่น้อง อากาศเย็นๆ ทั้งเกี่ยวทั้งตัดคือกันพี่น้องเอ้ย
ลูกน้องเก่าเขาอีแล้วนี่ได้ว่าพี่เลี้ยงเงินแจกอยู่ประมาณ ห้ามมือเจ้าหลุดนะลูก
ถ่ายเอาได้เฮ้ย แคปไว้แน่พี่มาถ่ายแคปไว้
ได้ลูกไปนะ
โอ้ยย่าได้
ฮะอย่าแว่น
พี่น้อง เห็นบ่ เห็นกระต๊อบน้อยบ่ ข้าวตุ้ยๆ งามงาม จำได้บ่กระต๊อบน้อยตัวนี้พี่น้องนะ โอ้ย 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 เอา เอา โหนใหม่ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย โอ้ย
โอนสิพาลงกลาง
<laughs> สิง่ายละได้นั่น พี่น้อง ชีวิตวัยเด็กของเด็กน้อยเนาะ ก็สิม่วนตามภาษาเด็กน้อย ก็คือเฮาตอนยังน้อยแหล้วเนาะพี่น้อง <laughs> เพิ่นโอนชิงช้า อุ้ย เย็น
อ้าว มันก็ธรรมดาแหละ แกงไปแกงมา
แกงไปแกงมา
เอาลงติล่ะ
เลยตัดนำเพิ่นก็สิเยิบไปได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เพราะว่าก็ตัดงามอยู่นะ มือใหม่หัดตัดก็ได้ ก็ส่ำเนี้ยแหละเนาะ ข้าวก็เป็นเด้อ หน้าท่งนี่นะ เป็นอยู่ได้
เพราะว่าปีนี้เป็นอยู่บ่เฮ้ย
ได้ก็ปีกายอยู่ได้
สวัสดีจ้า บรรยากาศดีเด้อ หนาวๆ ฮ้อนๆ เด้อ
อาจจะตัดเก่งเด้อ เจ้าตัดเป็นจั่งใด อุ้ย
งามกว่าปีกายได้
มันดอกลาวน้อยเนาะ
ใส่ละอาจเกี่ยว
เอาเกี่ยวแต่ยาตัวมา
ฮะ บ่ เฮากะสิเกี่ยวคือกัน
เก็บเด้อ ประกอบเด้อ ตัวนั้นมันเหี่ย
เจ้าเกี่ยวไผ
ก็บ่มี เขาจะเอาได้เกี่ยว เกี่ยวไผ เอาเกี่ยวจ้ะ
เอิ้นเด้
เกี่ยวเทิง เกี่ยวลงมา
เกี่ยวเฮาเนี่ย
แล้ว
โตแล้วเฮ้ย
มันเจ็บตากัน มันซื้อเครื่องไว้ตัดแต่ว่าเฮ้ย ไม่เด้แต่ว่าเฮ้ย
มาเด้อ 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 มาเกี่ยวข้าวซอยกันเด้อ
มื้อนี้บ่แดดจ้า
เกี่ยวข้าวซอยเจ้ศรีในท่งที่ 8 จ้า
ท่งนี้นะจะแม่นว่าม่วนเด้อ ท่งนี้เด้อ
บ่มีแดด
บ่มีแดดจ้าพี่น้องจ้า อันนี้จ้งบ่จะ
บ่ได้จ้งแล้ว
ทั้งเกี่ยวทั้งโต๊ด ได้ยินบ่เสียงโต๊ดน่ะพี่น้อง
อยากตายได้บ่อยู่ทางใต้ มันอยู่ตัวลม
พี่น้องได้ยินเสียงโต๊ดบ่
มันอู้จ้า
โต๊ดกะโต๊ดใส่ทางลม ลมกะอู้มาใส่ตัวเอง
โต๊ดกินนางเพื่อนเราซ้อนเมื่อวาน
ได้
นะ
ป๊า เกี่ยวข้าวบ่แดด ม่วนม่วนเด้
ม่วนแล้วบ่เซาแล้วบ่ไข้ ไข้ละเซาแล้วบ่
ฮะ
เกี่ยวข้าวบ่มีแดด ต้นเล็กก็บ่หอม
ก็บ่เซานั่นแหละ เฮ็ดจั่งใด๋ซะ สิมานั่งเบิ่งหมู่เกี่ยวข้าวมันก็สิเป็นบ่ บ่ไหวก็ต้องไหวเนาะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะ
ไข้ก็บ่เสียว่าอยากจะบ่ได้เกี่ยวมือเขาแล้วได้ บรรยากาศดี
บ่เป็นเรื่องนะ
บรรยากาศดีค่อยแล้วได้ มื้อได้ แล้วตอนนั้นแล้วคนมามื้อแรกนี่ได้
กะม่วนบ่ได้แตกต่างกับนาแม่เสี่ยวมาลาดอกนะ แต่นาแม่เสี่ยวมาลามันแดดเด้อ จะเป็นไข้
มื้อนี้นางอัน นางตรงมาเลย นางคนเขาตาม
พี่น้อง ข่อยเห็นฝนตกลงมา โอ้ย ข่อยน้ำตาไหล ข่อยย้านฝนมันบ่แฮง ข่อยย้านฝนมันบ่แฮง เฮ็ดจั่งใด๋ซะเด้อ
ข่อยนี่บ่ได้ ข่อยอยากให้มันตกโลด มันจั่งเย็นข่อยนี้
ข้าวมันหนาย้อนเพิ่นดำดีกว่านาเกี่ยวมาลาเด้อเนาะ นาเกี่ยวมาลามันดำมา
มันแม่ได้กินจอกกับจอกทอด จอกลงไล่ค่ะ จอกทอดลงมา น้ำน้อยตัวเลยจอกทอด
เกี่ยว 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 สิได้ไฮ่แล้วพี่น้อง ลงมาแป๊บเดียวนี่
ข้อยตัดสีงามกว่าเขาเฮ็ดอยู่ดอก แต่ว่าข้อยคิดในใจข้อยก็เป็นนะ ข้อยเคยตัดอยู่ ไปเลี้ยงหมูอยู่โคราช ข้อยตัดต้นกกไม้
พุ้นนะ
ไม้ม่อน ไม้คันทินก็บ่ได้ย่างได้ ข้อยลาวจนเบิด
โอ้ย
อันนี้ในอาร์ตไปเลี้ยงหมูตะกี้นะ ตัดอันมันหกในขาของหมู ข้อยตัดเบิดกกไม้คันทินนะ
เพิ่นเกี่ยวข้าวไวเด้อพี่น้อง ตุ้ยๆ นะ หลกกล้ากะไว เกี่ยวข้าวกะไว
ข้าวนั่นก็อยากงามคือเจ้าของอยู่ มีแต่ดอกเหล้าข้าว
ข้าวเพิ่นน่ะก็งาม งามปีเนี่ยพี่น้อง ข้าวเพิ่นนั่น จะแม่นเป็นมิตรเป็นห่วง ถึงท่ง ถึงอีกท่งหนึ่งของเพิ่นมันสิบ่งาม แต่ท่งนี่เพิ่นแบบว่า
ท่งนาโคกนะ ยังแต่ยังหัววันกันอยู่ ไปเบิ่งนี่ โอ้ ปีหน้าสิได้เฮ็ดนาหว่านแล้วเด้อจ้า
ปีหน้าสิเฮ็ดนาหว่านละเพิ่นว่าพี่น้อง เกี่ยวข้าวกับผ้าโสร่ง เสื้อแขนสั้นแล้วก็ทรงเมียทหารเด้อพี่น้อง เป็นจั่งใดเท่บ่เจ้าว่า
มื้อนี้นะ เป็นได้คือว่า
หือ เป็นจั่งใด
น้ำแตกอยู่เมิบๆ อยู่
น้ำสวรรค์ก็คือจั่งว่าได้กิน
แตกเด้ เป็นหมากนาวแตกดูฝนอยากตกแฮงบ่
หรือเปล่า
อาร์ตดี้เป็นจั่งใดนาท่งนาเจ้านั่น
หน้ามือหลังมือเฮ้ย
อาร์ตดี้หยุดละเพิ่นย้าน พี่น้องเพิ่นย้านฝน
ใช่นะมันเป็นได้เพราะว่าบ้านข่อยนะมีแต่มาขี้ใส่กลางคืนนะ บ่ได้อันแม่นมีคุดคุมได้ขี้หาขี้ห้ามไปนี่แหละ
เออ เฉพาะเนาะจังหวะมีมูลเสื้อ
เดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดห้องน้ำบ่ได้ขี้เฮ้ย คุยจุดจุดโจอยู่อันนี้นะเฮ้ย
คุณนะ
ตำบ่คุดคุ้มติเฮ้ย
โอ้ เขาบ่ได้กล
คือจะไปสกปรกสกปรกใส่บ้านเธอน่ะ
เฮ็ดโอ้โห กูจึงกูแม่ขี้หมูหยด
แม่ขี้หมูอยู่
มันงามนะ อัน
พี่น้อง
หย่นนะบ่
อ่ะ เกี่ยว เกี่ยว เกี่ยว
มือกับสิตายเฮ้ย ผู้เอาเรื่องเรื่องอยู่บ่ได้แม่นว่า
ยาวเข้า ยาวเข้า
เดี๋ยวนี้แล้วเขาบ่ได้ขี้ใช่ปานใด เดี๋ยวนี้นะมันมีห้องน้ำแล้ว
ดำนาก็ย่านมาแกล้งปักมือพี่น้องเอ้ย ความว่าตะกี้น่ะบ่ได้มีห้องน้ำ
หนักๆ ได้พี่น้องเขานะ
เข้าบ่ไปเกี่ยวกับอีพันแห่งแต่น้อยเนาะ อาร์ตนักเนาะ เขาก็เป็นเนาะ เทเอาเงินนำให้ผัว เอาเงินค่าผัวอยากฝากมาให้อยู่ 2,000
ผัวเธอว่าขึ้นไปแต่สิเลี้ยงเพิ่นว่า
เธอมันว่าบ่ได้
คนคอมเมนต์
ฮะ
คนคอมเมนต์มื้อเขาเกี่ยวข้าว
ตอนไหนจะขึ้นมานะ
แล้ว
เพิ่นสิไปหาโอน ใช่ๆ แล้วเอาผู้ฝากให้ร้อยละ 300 แล้วใช้ 200 ไปให้ร้อยร้อยเด้อ แต่ว่าเห็นหน้าโพมื้อนั้นแล้วเฮ้ย โพเว้านำซะมื้อนั้นนะ
มีแฮงยาว
มีแฮงยาวๆ จนเกี่ยวข้าวน่ะบ่ได้จักเมย
ป้า นี่คือเจ็บกล้ามมือบาด
มันหนักโพดเฮ้ย เฮ้ย เจ้าก็แม่ลงมาเบิ่งอ่ะ
โอ้ย เย็นเลยพี่น้อง เย็นโว้ยโว้ย
ยอกโอ้โห จกจก
จังซี่มันก็ม่วน แต่ว่าเกี่ยวข้าวจังซี่เนาะ เออ มันบ่แดดนะ เออ
แดดแดดเด้อ ที่ว่ามันบ่แดดเด้อ เออ แม่งอยากให้แดดอยู่เด้อ
บ่เด้อ
เออ อยากให้ครึ้มเด้อ มันฮ้อน
ไผอยากเกี่ยวข้าวตากแดดฮะ
บ่ได้ ข้าวก็สิบ่แห้งเด้อ
โอ้ย ลมเป่าเองก็แต่แห้งกว่าข้าวอันนะอ่ะ
ลมเป่าแห้งๆ กว่าแดดนั่นล่ะวะ
เด้อ มื้อนี้นะ ข้อยสิมาแจ้งเตือนเด้อ
เป็นหยัง
เต็มหูดัง
ข่อยสิบ่ออกบ่
ตดกะตดใส่ลมหั้นนะ ตดใส่ลม ลมกะตีมาใส่หูดังตัวเอง
เออ มันจะได้จะตะเกียวข้าวบ่เดี๋ยวนี้นะ
เจ้าอย่าเฮ็ดคือแม่ศรีอำมาลาหลาย ตดบัดลมพัดมาบัดว่าเจ้าขมคอ
ตดกินนั่งตะเบาซ้อนเมื่อวานนี้ ข่อยก็งึดอยู่ ตดแต่เก่าก็บ่ได้เหม็นปานนี้ อันนี้เหม็นจนหึน
เหม็นจนขมคอวะ
อยากที่ว่าตดสตรอเบอรี่บ่
มื้อนี้เป็นรสองุ่นบ่ หมากทุเรียนน่ะหอมเด้อ อย่าว่าเหม็นเด้อเธอ
เจ้าย่างไปตดอยู่เถียงน้อยพุ้น
เนาะ เออ ถ้าแม่นว่าเขาเกี่ยวพร้อมกันซึ่งพักท่านี้ยังตายอยู่เนาะ
เหม็นหยังบ่
ถ้าเขายุ่มๆ แล้วครับ ผู้อยู่เทิงเลย
พี่น้องเอ้ย ตดกะตดใส่ลม ตดมายามใดก็จนขมคอยามนั้น ม่วนเด้พี่น้อง จะแม่นม่วนเกี่ยวข้าวนะ ลมมาวอยวอย แฮงค่ำก็แฮงอากาศแบบว่าดีนะพี่น้อง
พี่น้อง เดี๋ยวต่อทางคลิป
โอเคเนาะพี่น้อง เฮาก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง จังใดก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้อง ทุกๆคอมเมนต์เด้อ ทุกๆการติดตาม แล้วก็ที่ไม่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ ไปละพี่น้อง ติดตามคลิปหน้า ไปละ สบายดีครับ
ท่งใดก็อยากเฮ็ด ท่งใดก็อยากเฮ็ด